ผมขอ สรุปแบบไฮไลท์สั้นๆ คำสั่งของ ศาลฎีกา ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับ มีคำสั่งบังคับโทษใช่ว่าบังคับโทษ ให้คุณทักษิณ จำคุก1 ปี1 ปีนี้ จริงๆ8 ปีนะครับที่1 ปีก็คือว่า ได้รับ พระราชทานอภัยลดโทษนะฮะ ก็สืบเนื่องจากเนี่ยเราพูดว่าชั้น14ชั้น14ลงตำรวจ นะครับ ก็คือคุณทักษิณเนี่ยที่บอกอ้างว่ารักษาตัว ที่โรงพยาบาลตำรวจ23 สิงหาถึง18 กุมภา ศาลท่านบอกว่าเป็นการ บังคับโทษที่มิชอบด้วยกฎหมาย เป็นการบังคับโทษที่มิชอบด้วยกฎหมาย แล้วก็มีหลักฐานยืนยันนะครับว่า จำเลย คุณทักษิณนะคุณทักษิณ ไม่ได้ป่วยวิกฤตจริง แถม มีส่วนรับรู้ถึงขั้นตอนในการตัดสินใจในการรักษา เพื่อให้ได้ประโยชน์ นะฮะ คือไม่ป่วยจริง ที่ ผ่าจริงๆคือผ่าตัดนิ้วล็อกนะ แล้วก็คุณทักษิณก็เลือกที่จะ ผ่าตัดนิ้วล็อกแล้วก็ส่วนอื่นนิดหน่อย นะครับ ไอ้ที่ว่าอ้างเจ็บจริงป่วยจริงนี่ไม่ใช่ นะฮะ ก็เลย มีคำสั่ง บังคับโทษให้คุณทักษิณจำคุก1 ปี แล้วก็ส่งตัวเข้าเรือนจำพิเศษ กรุงเทพ นะฮะพิเศษกรุงเทพ ครับ ดูตอนท้ายหน่อยแล้วกัน นะฮะตอนท้าย ก็ ศาลก็เริ่มนับหนึ่งจำคุกคุณทักษิณชินวัตร จากวันนี้แหละครับ9 กันยายน 2568 เวลา1 ปี เป็นการจำคุกย้อนหลัง2 ปีฮะ นับจากที่มีหมายจำคุกล่าสุดสิงหา66ย้อนไป2 ปีก็คันแล้วจริงจำไหมที่แบบเนี่ย เหตุการณ์ผ่านมาแล้ว2 ปีจำคุกทิพย์นะครับ นี่คือเรื่องของ คุณทักษิณชินวัตร เกิดอะไรขึ้น ถ้ามองในทางการเมือง ย้ำอีกทีนะครับว่าการที่คุณทักษิณ ยอม หรือว่าตัดสินใจดีกว่า มา รับฟังคำพิพากษาแล้วก็ต้องรับโทษไปเนี่ย คือส่วนหนึ่ง คนที่ มองว่าเอาละคุณทักษิณเนี่ย แกสู้นะ สู้หัวชนฝาสู้ถึงที่สุด เลือดนักสู้ คุณทักษิณเป็นคนที่สู้แบบ สุดๆมาแล้วตลอดนี่ก็เหมือนกัน อันนี้บางคนบอกว่าจะไม่ใช่มั้งที่สู้ยังไงตอนที่ คุณทักษิณเนี่ยก็ หนีไป ดู กีฬาที่ปักกิ่งแล้วหนีอ่ะหรือล่าสุดก็หนีไปทาง ทางธรรมชาตินี่ไม่สู้จริงแล้วแต่คนจะว่าเรื่องมุมมองนะ แต่การกลับมาของคุณทักษิณเนี่ยมองมุมหนึ่งเป็นผลดีของคุณทักษิณนะครับ คือถ้าหากว่าคุณทักษิณ หนีไม่ฟังคำพิพากษาเนี่ย คุณทักษิณจะไม่สามารถกลับมาบน แผ่นดินไทย แผ่นดินบ้านเกิด และเป็นแผ่นดินที่ ทั้งครอบครัว อยู่ที่นี่ ทำการค้าที่นี่ ทำธุรกิจที่นี่ ทำการเมืองที่นี่ เป็นนายกรัฐมนตรี จากประเทศแห่งนี้ การที่หนีไปเนี่ย มันเสียทั้งเกียรติภูมิ เสียทั้งเกียรติประวัติ แล้วก็จะเป็นผลกระทบทางครอบครัว ด้วยดังนั้นเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยการกลับมา ขึ้นศาลรอบนี้ ก็ยังบอกได้ว่านี่ เป็นการเคารพกระบวนการยุติธรรม น้อมรับคำตัดสิน และก็จะไม่ได้กระทบกับ ทางครอบครัว นับเป็นสิ่งที่ ดีด้วยซ้ำไป คุณพ่อ หัวหน้าครอบครัว นะฮะ ก็เคารพในกระบวนการยุติธรรมไม่หนีไปไหน ถ้ามองในแง่ดีสำหรับครอบครัว นะฮะ ก็พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ สำหรับพรรคเพื่อไทยก็เช่นกัน หากคุณทักษิณ หนีไม่กลับ พรรคเพื่อไทยซึ่งระส่ำระสาย สายเลือดไหลแล้วไหลอีกในตอนนี้เนี่ยก็ไม่หยุดไหล เลือกตั้งที่จะมาถึง จะหาคนสมัครได้หรือเปล่า ยังยากเลย จะกลายเป็นพรรคอันดับต้นๆแทบมองไม่เห็น แต่ทันทีที่ผู้นำจิตวิญญาณ มันที่เข้าคุกไป มองจุดนึงเป็นจุดหาเสียงได้นะครับวันนี้ไงครับ คุณทักษิณ ผู้นำจิตวิญญาณ สู้ น้อมรับ กระบวนการยุติธรรม ก็เตรียมขยับไปได้ ซึ่งวันนี้คุณอุ๊งอิ๊ง ก็ ประกาศนะครับว่า พร้อมที่จะนำทัพพรรคเพื่อไทยสู้ต่อไป และวันนี้พรรคเพื่อไทยก็มีการประชุม พรรค ประกาศ เตรียมความพร้อมเรื่องการเลือกตั้งที่จะมาถึง นะฮะ เราเห็นบรรยากาศของความ แน่นอนฮะความโศกเศร้าความสูญเสียสภาพของทักษิณที่เกิดขึ้นในพรรคเพื่อไทยและกับครอบครัวของชินวัตร แต่เดียวกัน พรรคเพื่อไทยก็ประกาศ พร้อมเลือกตั้ง ก็คิดว่าการตัดสินใจของคุณทักษิณ เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง นะครับรอบนี้ ส่วนกระบวนการต่อไป นะฮะ จะ ขอ ทำ เรื่องพิจารณาที่คุมขังจาก คุกจากเรือนจำ มาอยู่ที่บ้านมาอยู่ที่โรงพยาบาลได้ไหมอ่ะนะ เอาละเราก็คิดว่า สักพักคงจะได้รับ เงื่อนได้รับไงฮะอยู่ในข่ายของการได้ เปลี่ยนที่คุมขังจากเรือนจำไปที่อื่นแล้วคงจะไปที่บ้านแหละ ผมได้คุยกับอาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตรกุลเมื่อตอนหัวค่ำกับอาจารย์จรัญ ภักดีธนากุลนะครับ ก็เอาคร่าวๆว่าการจะรับเงื่อนไขเนี่ยต้องเข้าข่าย หลายข้อแต่หนึ่งในนั้นคือ ต้องถูกจำคุกจริง ประมาณสัก6 เดือน ประมาณนั้น1 ใน 3 1 ใน 4ผมจำไม่ได้ประมาณ6 เดือนถึงจะได้รับเงื่อนไขนี้ นะครับ แต่ว่าก็ต้องดูฮะว่าคุณทักษิณเนี่ย ต้องยอมรับความจริงนะว่า ก็ผู้คนก็ลองดูว่าไอ้ติดคุกรอบเนี้ย คุกจริงไหมหมายความว่า อยู่ในเรือนจำจริงไหมคุกจะจริงอ่ะจริงอ่ะแต่ว่าสภาพความอยู่ในเรือนจำจะเป็นยังไงไอ้นี่ก็มีผลนะ แน่นอนฮะทางเรือนจำก็บอกว่าต้องปฏิบัติกับคุณทักษิณอย่างเท่าเทียมกับผู้อื่นไม่มีสิทธิพิเศษอะไรทั้งสิ้น อันนี้ต้องดู แต่ปกติแล้วในเรือนจำเราก็จะไม่ค่อยได้เห็น สภาพเนาะ ของผู้ต้องขังของนักโทษอะไรเงี้ยนะ แต่ว่ารอบนี้เชื่อว่าต้องถูกจับตามอง มากเป็น พิเศษนะครับ อาจจะมีคำถามว่าเอาแล้วคุณทักษิณวันนี้ ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ ดำรงตำแหน่งทางการเมืองตัดสินให้ติดคุก นะฮะ1 ปี ติดคุก1 ปี แล้ว บุคลากร อื่นๆที่อาจจะเกี่ยวข้องล่ะ เช่นหมอ เช่นพยาบาลผู้ช่วยพยาบาลหรือ ผู้บริหาร นายแพทย์ ใหญ่นะของโรงพยาบาลตำรวจหรือของกรมราชทัณฑ์เนี่ย จะต้อง รับผิดไหม จะมีโทษทางอาญาหรือไม่ นะครับ วันนี้ผมก็มีโอกาสคุยกับท่านอาจารย์จรัญ ภักดีธนากุลนะ อาจารย์บอกว่าคำพิพากษาของศาลฎีกา แผนกคดีอาญาของผู้ ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับท่านก็ ตัดสิน จากกรณีคุณทักษิณเป็นหลัก ส่วนผลของคดีนี้ จะมีผู้ที่เกี่ยวข้อง ไปยื่นฟ้อง ต่อก็เป็นไปได้ เช่นอาจจะมีคนไปยื่นฟ้อง มาตรา157นะฮะละเลยการปฏิบัติหน้าที่ที่ควรต้องทำอย่างเงี้ยนะ ก็เป็นอีกช่องทางที่เป็นไปได้ อ๋อท่านอาจารย์จรัญ ภักดีธนากุลบอกว่าถ้าคดีอื่นๆนะ อาจจะเป็น157อย่างเงี้ยนะหรือว่า ถ้าจะมีบุคคล หรือมีคนที่เกี่ยวข้องไปยื่นฟ้องตามหน่วยงานองค์กรที่เกี่ยวข้องหรือปปช.ดำเนินการต่อเนี่ยนะครับ ก็ต้องว่าไปอันนี้เป็นอีก ขั้นตอนหนึ่งถ้าไม่มีคนร้องก็จบแต่คงจะมีคนร้องอ่ะ แต่ถามว่าการคดีเรื่องนี้คุณทักษิณเนี่ย ศาลตัดสินจำคุก1 ปีคดีจบไหม อาจารย์จรัญ ภักดีคุณท่านบอกว่า ก็น่าจะจบถ้าไม่มี ใครผู้ใดไปยื่นฟ้องเรื่องอื่นต่อ นะแล้วก็ถ้าหากว่ามีการฟ้อง แล้วก็ เรื่องนี้แหละ เรื่องปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบต่างๆนะกรณีคุณทักษิณเนี่ย ดีไม่ดี คุณทักษิณ อาจจะ เจอ ข้อหาว่า เป็นผู้ สนับสนุน นะครับ ให้เกิดการกระทำความผิด ได้เหมือนกัน สนับสนุนให้ข้าราชการเนี่ยนะฮะ กระทำความผิดได้ซึ่ง ก็ อาจจะมีโทษอยู่ นะครับ ประมาณ2 ใน 3ของ ความผิดที่เกิดขึ้น นี่เป็นการคาดการณ์คาดคะเนเท่านั้นเอง นะครับ เรื่องของคุณทักษิณ นี่แง่ของทักษิณนะ แต่ว่าถ้าในแง่ของ ความเป็น คน ที่ มี บทบาทแล้วก็มองเรื่องความเป็น อารมณ์ความรู้สึกของคนความเป็นมนุษย์นี่แน่นอนนะก็ต้องรู้สึกกัน คุณ อนุทินก็บอกรู้ ก็ รู้สึกนะกับเรื่องนี้นะ แล้วก็ จริงๆถ้าแง่ของ ในทางการเมืองเนี่ย วันที่เห็น การโพสต์ของคุณช่อผกาจาก ตอนนี้ไม่ได้เป็นพรรคกันใช่ไหมถูกตัดสิทธิทางการเมืองตลอดชีวิตนะ กลุ่มพรรคก้าวไกล กลุ่มก้าวหน้าเนี่ยนะ ผมเห็นข้อความผม ก็ชอบบทความนี้ไม่ใช่บทความข้อเขียนนะมาอ่านให้ฟังเพราะว่านี่เป็นความรู้สึกของมนุษย์ต่อมนุษย์คนต่อคนนะ คุณ ช่อผกา นะฮะคุณช่อวานิชเนี่ยนะฮะบอกว่า ภาพของคุณปิฎก สามีของคุณแพทองธารถือเสื้อสูทของคุณทักษิณ กลับออกจากศาลฎีกา พร้อมกับสมาชิกของครอบครัวชินวัตร ในขณะที่คุณทักษิณถูกนำตัวไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ เป็นภาพที่น่าเศร้าใจอย่างยิ่ง คุณช่อบอกว่าพูดในฐานะของ เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน คำพูดดีๆนะในฐานะเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ในฐานะผู้ที่ต้องคดีความหลายคดี จากการทำงานทางการเมือง และคุณช่อก็ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตนะ คุณช่อบอก ขอส่งกำลังใจให้กับคุณแพทองธารและครอบครัวค่ะ เป็นการส่งกำลังใจให้ในฐานะ มนุษย์ ด้วยกันและผู้ที่เคยถูกศาลตัดสิทธิ์ ทางการเมืองตลอดชีวิตนะ แล้วก็เชื่อว่า จากนี้ไปพรรคเพื่อไทยจะเดินหน้าทำงานฝ่ายค้านอย่างเข้มแข็ง เพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนตามที่คุณแพทองธารได้สัมภาษณ์ไว้วันนี้ ก็เป็นอารมณ์นะครับอารมณ์ความรู้สึกของ มนุษย์ โลกเดียวกัน นะ ความจริงผมเห็นเดี๋ยวนะครับผมดูเร็วๆเมื่อสักครู่ผ่าน ตาไปเรื่อง คุณ เห็นคุณสุปิญญากลางนรงค์ นะฮะ คุณสุปิญญากลางนรงค์นี่ อดีตกสทช.ก่อนเป็นกสทช.นี่เธอมาเคลื่อนไหวเรื่องบริษัทชินคอป สมัยนั้นอะ แล้วก็ เจอบริษัทชินคอปเนี่ยซึ่งถือหุ้นใหญ่โดยครอบครัวคุณทักษิณเนี่ยฟ้อง คดีหมิ่นประมาททางอาญาแล้วก็ คดีแพ่ง400 ล้านนะครับของคุณเก๋สุปิญญากลางนรงค์ ตอนนั้นเป็นนักเคลื่อนไหวเรื่องนี้อยู่ ถูกฟ้องนะฮะ ตอนหลังก็เป็นกสทช.
คุณเก๋สุวิญญาบอกว่าคดีจบไปนานแล้ว อโหสิกรรมไปตั้งนานแล้ว แต่ว่าเห็นข่าววันนี้ก็คือความทรงจำเก่าๆย้อนกลับมา ไม่อยากพูดเรื่องการเมือง นะแต่พูดในฐานะที่คนเคยมีข้อพิพาทต่อกันทั้งที่ไม่รู้จักกัน นะฮะก็เข้าใจว่าคุณทักษิณคงใจหาย ไม่ว่าในใจคุณทักษิณคิดอะไรอยู่ แต่ภาพที่เห็นวันนี้คิดว่าเป็นวันที่คุณทักษิณ ยอมรับความจริงของชีวิตอย่างลึกซึ้งทีเดียว ช่วงเวลาที่ถูกคุมขัง คงได้จังหวะ คุยกับตัวเองเงียบๆได้มองชีวิต มองความเป็นไปของโลกอนิจจัง คงจะได้เห็นว่าไม่มีอะไรที่ควรยึดมั่นถือมั่นขนาดนั้น สิ่งสุดท้ายที่จะอยู่กับเราจนชีวิตหาไม่คือลมหายใจ เปรียบเสมือนเพื่อนแท้ของเรา นะก็ เขียนไว้เยอะแต่ว่า เป็นเคยถูกชินขอบฟ้องโอ้โหแล้ว มากด้วยแล้วตอนลุ้นนะว่าจะติดคุกไม่ติดคุกนะที่สุดศาลก็ยกฟ้องนะครับ คุณสุวิญญาบอกว่าขอให้คุณทักษิณได้พบกับความสงบอันแท้จริง นะจากในใจส่วนลึก แม้ตัวจะถูกจองจำแต่ขอให้จิตมีอิสรภาพ ไม่ยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งที่ทำให้เป็นทุกข์กับสิ่งที่ไม่มีแก่นสารเพราะทุกสิ่งเกิดขึ้นเพื่อเปลี่ยนแปลง ไปเสมอไม่ช้าก็เร็วอาจจะฟังดูธรรมะธรรมโมล่ะ คุณเก๋สุวิญญาเนี่ยผมรู้จักแกนะ คือแกสู้เรื่องการเมืองมาเยอะ แล้วก็สู้เรื่อง คลื่นความถี่ความถี่มาเยอะแล้วตอนหลังก็เป็น ป่วยด้วยแล้วก็ ศึกษาเรื่อง ข้างในอ่ะเรื่องจิตวิญญาณเรื่องลมหายใจเรื่องนี้นะก็กลายเป็นคนที่อยู่กับความเงียบสงบในตอนนี้นะครับแต่ก็ยังคงทำงานเรื่อง fact checking คือเรื่องการตรวจสอบเรื่อง การตรวจสอบการทำเรื่องข้อมูลข่าวสารที่เป็นจริงอะไรเงี้ยนะ นี่ก็เป็นสองอารมณ์ที่มาเล่าสู่กันฟังนะครับจากกรณีของ คุณ ทักษิณ ชินวัตรนะครับ